สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของ Apple Campus ทู อาคารสำนักงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งหนึ่งของโลกกันนะครับ Apple Campus ทู ตั้งอยู่ที่เมืองคูเปอร์ติโน รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากสำนักงานแห่งแรกในเมืองเดียวกัน งบประมาณในการสร้าง Apple Campus ทู แห่งนี้อยู่ที่ ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ จุดเด่นของ Apple Campus ทู แห่งนี้โดดเด่นด้วยการออกแบบตัวอาคารหลัก ซึ่งมีรูปทรงวงแหวนโอบล้อมต้นไม้มากกว่า เจ็ดพัน ต้น และดูเหมือนยานอวกาศสุดล้ำที่เราเคยเห็นกันในภาพยนตร์ หรือโดนัทขนาดยักษ์ บนเนื้อที่ขนาด สองจุดแปด ล้านตารางฟุต เทียบเท่าสนามฟุตบอลโอลด์แทรฟฟอร์ดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ประเทศอังกฤษจำนวน สิบสี่ สนามครับ นอร์แมน ฟอสเตอร์ สถาปนิกชื่อก้องโลก และผู้บริหาร Foster and Partner ให้สัมภาษณ์กับ Architecture Record ถึงแนวคิดการออกแบบ Apple Campus ทู ไว้ว่า เดิมทีเขาไม่ได้ตั้งใจจะออกแบบโครงสร้างอาคารเป็นวงแหวน เหมือนกับยานอวกาศตั้งแต่แรก แต่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากจัตุรัสแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอน ซึ่งมีบ้านเรือนโอบล้อมรอบสวนหย่อม จึงนำไอเดียนั้นมาพัฒนาต่อเป็น Apple Campus ทู Apple Campus ทู แห่งนี้ถูกออกแบบและปลูกสร้างโดยบริษัท Foster and Partner ผู้นำนวัตกรรมการออกแบบและสถาปัตยกรรมระดับโลก ผู้รับผิดชอบด้านการออกแบบอาคารนี้ตั้งแต่แรก ตามคำเรียนเชิญของสตีฟ จ็อบส์ เป้าหมายของบริษัท Foster and Partner ในการร่วมสร้างความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรแห่งใหม่ให้กับ Apple จะใช้พลังงานในสำนักงานด้วยพลังงานทดแทน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์ Apple Campus ทู ใช้แผงโซลาร์เซลล์บนอาคารกว่า เจ็ดแสน ตารางฟุต ที่จะสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของ Apple ที่เตรียมมุ่งหน้าสู่อนาคตของพลังงานทดแทนอย่างเต็มรูปแบบ และลดปริมาณการปล่อยคาร์บอน การสร้าง Apple Campus ทู สร้างเสร็จภายในปีคศสองพันสิบเจ็ด และได้มีการประกาศให้ย้ายพนักงานสู่บ้านหลังใหม่ Apple Campus ทู กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนในระยะเวลา หก เดือน